เฮ้ย ลุกขึ้น เฮ้ย ลุกดิ ลุกขึ้นมา เฮ้ย สภาพมันไม่น่าจะไหวว่ะพี่
เอามันออกไป
เฮ้ยมาช่วยหน่อย
เร็ว
อยู่ในนี้จริงๆด้วย งั้นเราออกไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่า เราค่อยกลับมาช่วย
เฮ้ยปัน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  เฮ้ย เฮ้ย
เสียงมาจากข้างนอกว่ะพี่
มันก็ออกไปดูสิวะเร็ว
ครับ
ปัน โอ้ย กินอะไรเข้าไปวะเนี่ย ปัน
พวกมันกำลังจะมา ถ้าเป็นในหนังต้องหนีไปตั้งหลัก
ปัน ปันลุกลุกก่อน
พอพอเดินไม่ดู
นะ เดี๋ยวเขาเดินไปตรงนี้
เออ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่
เป็นไงวะ
ของไกลมาตำตกไว้ตรงนั้นวะ
มันต้องมีคนแอบเข้ามาในบ้านแน่ๆ เอาไอ้นี่ไปเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวมาตามหา
แบกช้างอีกแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าค่ะอย่าฉันเอง เออฉันมาดีค่ะ
คุณเป็นใคร
วางก่อนค่ะใจเย็นๆก่อนนะคะ คือ ถ้าเป็นในหนังอ่ะฉันก็เป็นผู้ช่วยพระเอก ที่สวยเซ็กซี่ฉลาด แล้วก็มีอาวุธสารพัดประโยชน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณจะทำอะไร
ยังอีก ยังจะห้ามอีก โหลดหนังโหลดซีรีส์ดูบ้างนะคะจะได้รู้ว่าตอนเนี้ยคุณต้องยอมให้ฉันช่วยเพื่อนคุณ แล้วฉันก็จะพูดว่า ถ้าคุณอยากให้เพื่อนคุณฟื้น ก็อยู่เฉยๆ ใช้มือก็ได้ คือถ้าเป็นในหนังมันจะ เท่ๆคล่องแคล่วคล่องแคล่วอะนึกออกใช่ปะ
ดินน้ำลมไฟ จะเผาทำลายพัดดับกลับสู่ดินคนไหน เลวร้ายต้องโดน ดินน้ำลมไฟ จะเผาทำลายพัดดับกลับสู่ดินคนไหน เลวร้ายต้องโดนลงทันด้วยดินน้ำลมไฟ